เสียงก็หวานครับปีก็หวาน
กีฬา
ออก
มาแล้
เอาละครับเที่ยวนี้ครับพี่น้องชาวเรือพี่น้องชาวศรีสะเกษครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านวัฒนาพุทธิชาติจัดให้กับพี่น้องชาวศรีสะเกษได้ชมกันเพราะว่าเที่ยวนี้มีทั้งเรือทางด้านพิษณุโลกสิงห์สวัยและก็ลูกที่สองนั่นคือผ่านบัวขาวตอนนี้เปิดไปพายยิ้มฟันขาวมาแล้วดูที่มันจะแซงได้หรือไม่ได้หงฟ้ามหาราชก็ไล่เปิดไล่บี้ไล่ขยี้ตีคู่ขึ้นมาดูที่ว่าตอนนี้เอาไว้ไล่ประกบกอดคอไล่ประกบกอดคอกันขึ้นมาสองลำสามลำสามลำสามลูกครับพี่น้อง
ว
เอาละครับสามรูดูไม่ออกจะบอกให้ก็รู้ที่หนึ่งนำนะว่าสิงห์ไสวได้ที่นำทางดูหนึ่งนำมาไว้นำได้นำไปผ่านบัวขาวจากสามกอทีแกก็ตามมารูที่สามนั่นคือนั่นคือหงฟ้ามหาราชไล่คนไล่บี้บี้กันมาทันไม่ทันไม่รู้ว่านั่นไงนำหน้าขึ้นมาแล้วนั่นคือนั่นคือสิงห์ไสวรอยหน้ารอยตาพายแซงอย่างเดียวนะจ๊ะจะบอกให้
สิงห์สวัยเริ่มสว่างสวัยกับพี่น้องชาวเรือต่างคนต่างเปิดไปผายแล้วว่าน้ำแตกเป็นฟองฝอยฟอดแล้วว่าสลับกับแสงแดดวิบวับวิบวับวิบวับเป็นประกายเพชรต่างคนต่างใส่กันแล้วว่าไม่ยอมไม่ยอมไม่ถอไม่ถอยดูดีว่าสองลำจากศรีสะเกษจะจะสู้ได้หรือไม่ได้จะสู้ตายถวายชีวาต่างคนต่างเปิดใส่กันขึ้นมาไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีบารมีแต่ว่าสีสวัยสิงห์สวัยหนีแล้ว
เอาแล้วจะหนีจริงๆซะด้วยเขาบอกว่านำโด่งขึ้นมาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเชียวในนามของสิงห์ไสวเอ้ยสิงห์ไสวเรือจากพีษณุโลกนำโด่งขึ้นมา
หมดแล้วระยะสุดท้ายสิงห์ไสวเริ่มหมดแรงแล้วไว้ดูด้วยว่าตอนนี้หงฟ้ามหาราชไล่ปิดไล่บี้ไล่ขยี้ตีขึ้นมาจะแสงได้ไม่ได้กอดนะกอดนะกอดนะแสงได้ไม่ได้เอาไว้สิงห์ไสวสิงห์ไสวไว้ยังไงสิงห์ไสวไว้ยังไงหงฟ้าไล่พี่พี่แสงด้วยกอดได้แสงได้กอดได้แสงกอดได้
แสงได้ แสงได้
โอ้ย
เข้า
เข้าเส้นชัย
เส้นชัยมา
ไขกันละเนี่ย
ต้องรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับเพราะว่าดูด้วยตาเปล่าไม่ออกครับ โอ้โหมันจะมันอะไรขนาดนั้น
พี่โลกบ้านผมมดเลง
แหมสุดยอดครับในประเภทเรือสามอันสี่สิบฝีพายนะครับในเที่ยวแรก
ครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวเมื่อสักครู่ในรายการที่สามนะครับ ประเภทเรือสี่สิบฝีพายเข้ามาในอันดับหนึ่งครับได้แก่หงฟ้ามหาราช
เรือที่
เข้ามาเป็นอันดับที่สองได้แก่เรือสิงห์ไสว เข้ามาเป็นอันดับสามได้แก่เรือผ่านบัวขาวครับ
ครับผม
ครับ ตามด้วยยาวใหญ่ก็เตรียมตัวให้พร้อมครับขึ้นไปเลยครับ นะครับแข่งไวพักไวครับ
ตอนนี้หันไปที่จุดปล่อยนะครับในจอทีวีนะครับตอนนี้ทั้งสามลำครับหงฟ้ามหาราชผ่านบัวขาวสิงห์ไสวเข้าสู่จุดปล่อยเรียบร้อยนิ่งแล้ว
ครับนิ่งแล้ว
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเที่ยวนี้เที่ยวแรกหงฟ้ามาเป็นอันดับหนึ่งสิงห์ไสวมาเป็นอันดับสองแต่ว่าเฉือดเฉือนกันประเภทปลายเส้นขนเพราะฉะนั้นนี่เที่ยวนี้ถ้าสิงห์ไสวมีโอกาสชนะหงฟ้า
ขออนุญาต ออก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 มาแล้ ว
ถ้าสิงห์สวัยมีโอกาสชนะหงฟ้าเที่ยวนี้มีโอกาสได้จับเวลากันแล้วไว้พี่น้องแล้วมาเปยออกมาแล้วดูที่ว่าต่างคนต่างเปิดไม่ไปต่างคนต่างปีต่างคนต่างขยำดูว่าตอนนี้ศึกล้างตาศึกล้างตาในนามของทางด้านหงฟ้ามหาราชกับสิงห์สวัยดูที่ว่าผ่านบัวขาวจะเป็นตัวแปรเข้ามายัดเยียดสร้างความปราชัยได้หรือไม่ได้หรือจะสร้างความปวดเสียนเวียนเก้าให้กับทางด้านหงฟ้าและสิงห์สวัยได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างวิ่งมาเปิดขึ้นมาหัวเรือสวรรค์เกอเสมอกันละจ้า
ครับสมันเกินเสมอกันมองไม่ออกบอกไม่ได้คู่นี้มันคู่ขี้สูสีเที่ยวนี้เว้ยประเภทยาวกลางยาวกลางสี่สิบไปไปรอบไปหนึ่งดูที่หนึ่งหงฟ้ามหาราชดูที่สองผ่านบัวขาวดูที่สามสิงห์เสาไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปว่าเราร่องน้ำใดได้ท่านาทีนางฟ้าหงฟ้ามหาราชจะแซงไปแซงได้แซงไปแซงได้แซงไปดูที่สามสิงห์ไสวไม่ท้อไม่แท้ไรบีจีขึ้นมาตามด้วยผ่านบัวขาวดูไม่ออกบอกไม่ได้ครับคู่นี้
เอาละครับพี่น้องครับเขาบอกว่าหัวเรือเสมอกันสมันเกินเลยทีเดียวไม่ได้โกหกโกเจ็ดโกแปดหรือว่าโกครับที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเขาบอกว่าในเที่ยวนี้มาก็ด้วยกันสามลำพายมันอร่อยอร่อยอร่อยไม่แพ้ไม่แพ้เรือโกครับที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเลยทีเดียวเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายว่าไงว่าไงใครจะเข้าเส้นจอไปกันยอดชัย
เอาละเว้ยสิงห์สวัยเปิดขึ้นมาแล้วจะล้างตาแต่ว่าทางด้านเอาละเว้ยหงฟ้าไม่ยอมหงฟ้าไม่ยอมสิงห์สวัยเริ่มจะแซงหงฟ้าจะแซงหงฟ้าไว้ยังไงหงฟ้าไว้ยังไงสิงห์สวัยได้พี่มาแซงได้ไม่ได้แซงได้
จะแซง จะ หรือไม่ได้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 
แซงได้ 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 โอ้ย
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
มันแซงไม่ได้ไว้
โอ้โห ดูครับกองเชียร์ด้านหลังครับเป็นไงครับเสียงใสแจ๋วเลยครับโอ้โห
โอ้โห
กองเชียร์หงฟ้าครับ
เดี๋ยวกองเชียร์หงฟ้าหรือสิงห์สวัย หงฟ้าเลย
ครับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการครับเที่ยวเมื่อกี้ประเภทสี่สิบไปพายครับ ชนะที่หนึ่งครับหงฟ้ามหาราชนะครับที่สองสิงห์สวัยที่สามผ่านบัวขาวครับ